หนึ่งวิธีปลดล็อกปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาความสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะแค่ปัญหาคนรักคู่ครองนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหากับครอบครัว กับลูก กับเพื่อน กับเจ้านาย ทุกๆความสัมพันธ์เลยที่คุณกำลังเจอตอนนี้ครูแหม่มเนี่ยได้อ่านหนังสือหลายเล่มนะคะ ที่เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรหรือปัญหากับตัวเองก็ก็ตามนะคะ หลายคนเนี่ยได้ยินมาผิดๆว่ามันเกี่ยวข้องกับปมในอดีต จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับปมในอดีตเลย ครูผู้นำทางด้านจิตวิญญาณนะคะ อย่างดรเวนไดเออร์ แล้วก็ลูอิสเฮนะคะ ที่เขียนหนังสือชีวิตนี้ลิขิตได้ จะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าชีวิตของคุณหรือว่าปัญหาของคุณที่คุณกำลังเจอตอนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับอดีต ทุกอย่างมันอยู่ที่ปัจจุบัน อดีตมันจบไปแล้ว ไม่เกี่ยวกับตอนนี้นะคะ ดรเวนไดเออร์นะคะ เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เป็นครูด้วยนะคะ เขาบอกว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากความคิดของคุณอย่างเดียวเลย มันไม่เกี่ยวกับปมในอดีต หรือคุณจะต้องย้อนปมอดีต หรือว่าไปแก้ปมอดีตไม่เกี่ยวเลยนะคะ แล้วก็ลูอิสเฮนะคะ ก็เป็นคนบอกว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่กับปัจจุบัน อดีตคือก็คืออดีตมันจบไปแล้วไม่เกี่ยว คุณไม่ต้องไปคิดถึงอดีตตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีปัญหาไม่ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่กับเพื่อนกับกับใครกับคนรู้ใจกับลูกกับครอบครัวนะคะ แค่คุณหยุดโฟกัสที่ปัญหาให้อยู่กับปัจจุบัน พอคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่ปัญหาปัญหาเนี่ยมันจะไม่ขยายใหญ่ การที่คุณกำลังทุกข์ในเรื่องของปัญหาที่คุณเจอตอนนี้เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเอาเวลาหรือว่าเอาความคิดเนี่ยไปโฟกัสอยู่กับปัญหาเหล่านั้น พอคุณไปโฟกัสกับปัญหาเหล่านั้นเนี่ยคุณจะไม่มีทางออกนะคะ แต่ว่าวิธีการที่ครูแหม่มอ่านมาเนอะจากหนังสือหลายๆเล่มนะเขาบอกว่าให้คุณหยุดนึกถึงปัญหาก็คือเหมือนกับเราหยุดความคิดนั่นแหละ ถ้าคุณไม่สามารถหยุดได้ก็อาจจะแบบนั่งสมาธิก็คือการหยุดความคิด อับราฮัมฮิกส์เป็นคนบอกว่าการหยุดความคิดก็คือการไม่มีแรงต้านใช่ไหมคะ ทีนี้คนเราเนี่ยไม่สามารถหยุดความคิดได้ ก็นั่งสมาธิคุณจะจะสามารถหยุดความคิดของคุณได้ วิธีการแก้จะทำยังไงล่ะถึงจะแก้ปัญหานั้นได้ เมื่อคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่ปัญหาเนาะ บางคนอาจจะแบบสงสัยว่าอ้าวแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ยังไง บางทีปัญหานั้นน่ะมันก็ยังไม่ได้ถูกแก้หรอก แต่คุณเชื่อไหมคะว่ามันจะมีพลังอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเนี่ย แล้วคุณทำใจให้ว่างๆนิ่งๆนะคะ มันจะมีแบบพลังหรือว่ามีมหาปัญญาดีกว่าเนอะเขาจะส่งวิธีแก้หรือว่าทางออกมาให้คุณ ลองดูสิ ถ้าวันนี้คุณกำลังมีปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณลองหยุดคิดถึงปัญหา ลองไม่เอาใจไปไปจดจ่ออยู่กับปัญหา เอาใจออกมานะคะ แล้วก็อาจจะแบบไปคิดถึงเรื่องอื่นที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ มีความสุขหรือว่าไปนั่งสมาธิ เดี๋ยวคุณจะแบบได้ไอเดียในการแก้ปัญหานั้น หรือว่าได้ได้ไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ลงมือทำเพื่อที่จะให้ปัญหานั้นคลี่คลาย หรือบางทีคุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำปัญหามันก็จะคลี่คลายไปเองเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ครูแหม่มเนี่ยอ่านมาจากครูผู้นำทางด้านจิตวิญญาณหลายๆท่านนะคะ หลายๆเล่มด้วยบางทีก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาจากเล่มไหน ถ้าเกิดว่าคุณไปคิดว่าคุณมีปมในอดีตเนี่ย คุณจะไม่สามารถหาทางออกได้เลย เปลี่ยนความคิดก่อนตอนนี้นะคะ คุณไม่มีปมในอดีตอะไรทั้งสิ้น คุณมีแต่ปัจจุบัน ปัญหาที่มันมีแล้วก็คือ อดีตแล้วไม่เกี่ยวแล้ว คุณอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็โฟกัสกับปัจจุบัน ทำในปัจจุบันให้ดีที่สุด เดี๋ยวปัญหามันจะคลี่คลายเอง ไม่ว่าปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่นะคะ มันจะมีพลังมหัศจรรย์หรือว่ามหาปัญญาหรือว่าอะไรอะซอสหรือพระเจ้าอะไรสักอย่างที่คุณเรียกอะนะคะ เขาจะมาเป็นผู้ช่วยคุณแก้ปัญหา แต่ต้องบอกก่อนนะคะ เรื่องแบบนี้มันอาจจะเหลือเชื่อสำหรับใครบางคน แต่ถ้าคุณเชื่อมันก็เป็นไปตามเชื่อของความเชื่อของคุณเหมือนอย่างพระเจ้านะคะ พระเยซูพระเจ้าพูดเอาไว้ว่าให้เป็นไปตามความเชื่อของลูกเถิด เชื่อแบบไหนก็ได้แบบนั้น ถ้าคุณไม่ได้เชื่อแบบนี้ ความเชื่อคุณไม่ได้ไม่ได้เชื่อ มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่คุณแหม่มพูดนะคะ แล้วก็ลองเอาไปลงมือทำตาม มันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะคุณแหม่มก็ก็ได้เจอความมหัศจรรย์แบบนี้หลายๆครั้งในชีวิตแล้วนะคะ ระหว่างที่แบบเราใช้ชีวิตเนี่ย บางทีเราหาทางออกไม่เจอเนี่ย แล้วเรา เราอะตัวเล็กใช่ไหมคะ เราไม่สามารถแก้ปัญหาใหญ่ๆบางอย่างได้ เราก็เอาปัญหาเหล่านี้ยกให้กับ ปัญญาที่ใหญ่กว่าเรานะคะ ให้เขาไปแก้ปัญหาให้นะคะ บางที ปัญหามันอาจจะคลี่คลายไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะคะ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะว่าชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ